สวัสดีครับผม ป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับผม มาแล้วมาแล้วพี่น้อง รายงานสถานการณ์ครับผม ตอนนี้เวทีเรา น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม กำลังขึ้นฉากครับขึ้นฉากแล้วก็ ขึ้นไฟนะครับขึ้นไฟก็น่าจะเรียบร้อยเพราะว่าลำโพง กลางเรียบร้อยแล้วครับผมกลาง กลางเรียบร้อยแล้วลำโพงครับผม บรรยากาศก็ แดดก็ยังมีอยู่ครับแดดก็ยังมีครับ ตอนนี้ประมาณสักบ่ายสี่เกือบบ่ายห้า เกือบห้าโมงแลงแล้วครับผม เกือบห้าโมงแลงแล้วครับผม สาดกะ มาเนี่ยแหละครับ ทีมงานสาดก็มาเนี่ยแหละครับจองครับ อันนี้เป็นงานของชาวบ้านร่วมกันจัดครับผม ชาวบ้านร่วมกันจัด รายได้ก็เพื่อการกุศลภายในหมู่บ้านนี่แหละครับผม พวกทำงานอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ ก็มาร่วมครับร่วมบุญร่วม กุศลกันครับผม ตามที่ผมได้ สัมภาษณ์หรือได้ สัมผัสเบิ่งได้ถามถามเบิ่งครับเป็นการจัด ของหมู่บ้านครับผม ไม่ใช่จัดโดยผู้จัด อันนี้จัดโดยหมู่บ้านครับ ทุกบาทสตางค์เขากองทุนน่าจะเข้าหมู่บ้านครับผม ขึ้นฉากครับกำลังขึ้นฉากได้ข้างหนึ่งเลยครับผม ทีมงานบ่หลับบ่นอนครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งสาดครับเพิ่นเขียนว่าจั่งใดแหน่ ทีมโนนยาง ครับผม ทีมโนนยาง โสตาย ทีมโนนยางโสตายว่าซั้นห่วย สร้างว่าแท้ อันนี้คุณสมคุณค่ำโน่นยาง บ้านโนนยางครับ ส่วนมากสิเป็นโนนยางครับแถวนี้ ฮ้วย บ่แม่นมาเบิดบ้านนี่บ่ครับนี่ ครับผม มีแต่บ้านโนนยาง เอาอันนี้คือใส่กับ ตัวหนังสือ ทีมงานสอดแจ้งบายเจลิน ครับผม ถูกลมบ่อ๋อมันถูกลมครับ ถูกลมถูกลม ครับผม <laughs> ฮ้วย ทีมงานสอดแจ้งเจลินนี่คือจองหลายแท้น้อ ครับผม เขียนจองไว้ครับ รถก็เหยียบพอรถ ฮ้วยเจลินนี่หลายแท้ ทีมงานยุ้ย ยุ้ยหน้าตุน เจลินนี่หลายครับ แสดงว่าทีมงานใหญ่ครับ ทีมงานจองแล้ว แพง นิลิน หน้าตุน ครับผม อันนี้ทีมงานขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่ตัวใดคะ ไปบ่มากข่อยมากค่ะ
จองจ้าว่าซั่น
ผู้ใดมาผู้ผู้ใดบ่มาตุข่อยมาแล้ว
<laughs> มาแล้วพากันมาแต่บ้านใดลอตเตอรี่นี่
ลอตเตอรี่อยู่บ้านนี่แหละค่ะ
โอ้ลอตเตอรี่ก็อยู่บ้านนี้อีก
มาปูสาดไว้ค่ะ
โอ้ ขายลอตเตอรี่แล้วมาถือโอกาสมาจองพร้อมแล้วว่ามาจองแล้วว่าซั่น โอ้หน้าเวทีเลยตัวนี้ อ๋อครับผม อันใดเดี๋ยวนี้ ห้ามย้ายเพราะมาไกล ให้เบิ่งไกลๆแน่นะจ๊ะโอ้ น่าเห็นใจครับมาไกลครับ ห้ามย้ายเพิ่นเด้อ พี่น้องเอ้ย ครับฉากกำลังขึ้นครับฉากกำลังขึ้นแล้วก็พวกไฟครับ ไฟแสงสี ทีมงานสังกะสีครับผม ทีมงานสังกะสี ลูกๆก็กำลังกางเต็นท์ให้ศิลปิน เต็นท์ศิลปินครับผม อ้อ ลำโพง แน่นอนหลายครับ ทีมงานสาวน้อยปีนี้ จัดให้โดยเสี่ยนนท์ครับผม ลำโพง ลำโพงไม่สูง แต่ว่าออกซ้ายขวา ด้านกลางจะเป็นจอ แอล อี ดี ครับผม คันบ่สูงนี่ก็ มันจะไม่ให้ บ่ บ่ บ่ส่งไกลครับ ให้ส่งในบริเวณ รัศมีที่เรากำหนดได้ แล้วก็เสียงก็จะบริเวณงานก็สิชัดเจนนะครับเนาะ ถ้าสูงนี่ส่งไกลเดะครับ คันสูงนี่ส่งไกลแรงครับผม ซึ่งบางเทื่อก็ทุกมื้อนี้ส่งไกลหลายก็เป็นการรบกวนเนาะครับเนาะ ยิ่งถ้าเล่นใน กรุงเทพครับผม หรือปริมณฑลหรือปริมณฑลเนาะ ก็จะรบกวน ปกติแล้วคันไปแถวกรุงเทพกับปริมณฑลแถว ระยองแถวอันนี้ก็ บ่ บ่เกิน บ่เกินหกทุ่มหรือตีหนึ่งครึ่งครับ หกทุ่มหรือหกทุ่มครึ่งก็จะโดยประมาณนี้ครับ เพิ่นก็ให้เลิกแล้วครับผม เพิ่นก็จะให้เลิกแล้ว บรรยากาศด้านหลังเวที รถอาจารย์นักดนตรีมาหรือยังเนาะรถ
บ่ครับเป็นอิหยังก่อ
ล่มครับ ล่มเบรก เปลี่ยนเบรก เปลี่ยนล่ม
เขาอู้ติเขาสอบเอง
เขาอู่ผมเอา เอา เอาไปอู่พักพวก อู่หมู่กันครับ
สายงานของป๋าติ
แม่นครับ
บ้าติเอานี่มันเสน่ห์ตัวนี้
แล้วเราโทรไป เช็ก เช็กว่าเรียบร้อยแล้ว
เสน่ห์นี่ เอากินได้ นี่ลงหน้าหน้าท้องเลยนะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะฝากไว้ด้วยครับป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับผม รายงานสถานการณ์ให้ ดูเป็นระยะระยะครับ ขอบคุณครับทุกการติดตาม